รู้อ่านพร้อมกันค่ะ เรียนรู้ คู่ของฉัน คู่ของฉันนั้นมีอะไรบ้างนะที่เป็นคู่กันยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นอะไรนะ อะไรนะคะยกตัวอย่างเช่นเอาเรามาดูค่ะ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย ออกเสียงพร้อมกัน กระเป๋าเอ๊ะกระเป๋าคู่กับอะไรคะ กระเป๋าคู่กับอะไรเอ่ยใครนึกได้บ้างเอ่ย กระเป๋าคู่กับอะไรคะ เอาสมุดหรือหนังสือนั่นเองเก่งมากปรบมือค่ะ นะคะรางวัลคือการปรบมือนั่นเองนะคะ ปรบมือแล้วเป็นไงคะนักเรียนตอบได้นักเรียนก็กล่าวคำว่า คุณครูชมว่านักเรียนเก่งจังเลยตอบได้นักเรียนก็ตะกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะที่ชมนะคะต่อไปค่ะกระเป๋าคู่กับสมุดหรือ หนังสือเห็นไหมคะของคู่กัน มีกระเป๋าก็ต้องมีหนังสือใส่ไปในกระเป๋ามาโรงเรียนนะคะนักเรียนมาโรงเรียนไม่มีหนังสือไม่มีกระเป๋ามาโรงเรียนไม่มีอุปกรณ์การเรียนเลยเราจะเรียกว่านักเรียนหรือเปล่าคะ ไม่เรียกแล้วเรียกว่าอะไรดีล่ะคะ นักเที่ยวอ๋อนักเรียนบอกนักเที่ยวไม่มีหนังสือมาโรงเรียนเรียกว่านักเที่ยวเหรอคะอ่ะนะคะเอามาดูต่อไปค่ะ ทีนี้มาดู คู่ของฉันอ้าวอะไรนะนี่อะไรคะ โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคนเด็กๆก็ไม่ซุกซนทุกทุกทุกคน ชอบมาโรงเรียนชอบมาชอบมาโรงเรียนนักเรียนชอบมาโรงเรียนหรือเปล่าคะ ไหนใครชอบมาโรงเรียนยกมือขึ้นค่ะ เอาคนที่ไม่ยกมือแสดงว่าไม่ชอบมาโรงเรียนใช่ไหมคะเอาใหม่ใครชอบมาโรงเรียนยกมือขึ้น เอ๊ะคุณครูดูสิคะใครไม่ชอบมาโรงเรียน มีไหมคะมีไหมคะเอาไม่มีนะคะชอบมาโรงเรียนทุกคนฉะนั้นโรงเรียนคู่กับอะไรคะ โรงเรียนคู่กับอะไรเอามือลงได้แล้วค่ะโรงเรียนคู่กับอะไรครับ คู่กับอะไรครับ ใครตอบได้ใครตอบได้เอ่ยถ้ามีโรงเรียนอย่างเดียวก็ต้องคู่กับอะไรล่ะคะ โรงเรียนคู่กับเสาธง อ่ะมีอะไรอีกคะมีอะไรคะ คู่กับสนามหญ้ามีอะไรอีก อ้าวช่วยกันคิดช่วยกันคิดช่วยกันคิด มีอะไรคะ อะไรเอ่ย คู่กับอะไรคะ คู่กับต้นไม้อะไรอีกคะ เสนอมาค่ะเสนอแนะมาคู่กับอะไรคะโรงเรียน อ้าวโรงเรียนมาโรงเรียนก็คู่กับอะไรล่ะคะ คู่กับ นักเรียน เอาอ่านพร้อมกันค่ะโรงเรียน นักเรียน ค่ะฉะนั้นโรงเรียนคู่กับ นักเรียนถ้ามีโรงเรียนอย่างเดียวไม่มีนักเรียนโรงเรียนก็ทำไมคะ อยู่เฉยๆเหงาแน่ๆเลยถ้ามีนักเรียนแต่ไม่มีโรงเรียนนักเรียนจะไปเรียนที่ไหนล่ะคะ ไปเรียนตลาดนัดใช่ไหม ไม่ใช่ฉะนั้นโรงเรียนคู่กับ นักเรียนค่ะต่อไปค่ะเอ๊ะอะไรคู่กับอะไรอีกนะ อะไรคะ นี่ค่ะอะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรคะรูปร่างแบบนี้มีขาสี่ขา อันนี้คืออะไรคะเรียกว่าโต๊ะโต๊ะสำหรับเขียนหนังสือโต๊ะคู่กับอะไร ใครตอบไม่ได้คุณครูไม่ให้นั่งแล้วนะโต๊ะคู่กับอะไรคะ อ้าวขอเสียงดังๆโต๊ะคู่กับ คู่กับเก้าอี้นั่นเองโต๊ะคู่กับเก้าอี้นี่เห็นไหมของคู่กันมีโต๊ะเรียนก็ต้องมีเก้าอี้สำหรับ นักเรียนมาเรียนเท่านั้นเองนะคะโต๊ะคู่กับเก้าอี้นะคะต่อไปค่ะ อะไรนะ อะไรนะอันนี้คืออะไรคะ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย อะไรคะช้อนช้อนสำหรับทำอะไรคะ ตักอาหารฉะนั้นช้อนต้องคู่กับอะไรนะ คู่กับอะไรคะ อ่าปรบมือให้กับตนเองค่ะช้อนคู่กับส้อมค่ะเวลานักเรียนรับประทานอาหารเราต้องมีช้อนแล้วก็มี ส้อมส้อมเอาไว้เขี่ยอาหาร ค่ะเขี่ย อาหารให้มาลงในช้อนให้เรียบร้อยแล้วก็รับประทานลงไป ค่ะช้อนคู่กับ ส้อมได้ยังคะต่อไป อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย จานจานรูปร่างแบนๆเอาไว้ใส่ข้าว มีจานแล้วเรามีกับข้าวที่เป็นน้ำต้องใช้อะไรคะ ใช้อะไรคะ อ้าวหรือ ชามถ้วยชามนะคะจะมีก้นลึกกว่านี้หน่อยจานจะแบนนะคะจานนี้จะแบนนะแบนราบไปเลยส่วนส่วนชามนะคะอาจจะมีก้นลึกกว่านี้นิดหนึ่งนะคะอันนี้ชามนะคะต่อไปค่ะได้ยังคะได้แล้วนะคะคู่กันแล้วอะไรคู่กับอะไรบ้างคะจำได้หรือเปล่าเอ่ย จำได้ไหมคะ อ้าว จำได้นะคะโต๊ะคู่กับอะไรคะโต๊ะ โต๊ะคู่กับอะไรคะ โต๊ะคู่กับเก้าอี้ อะไรอีกก็คู่กับเก้าอี้ ต่อไป โรงเรียนคู่กับ นักเรียน กระเป๋าคู่กับ หนังสือของคู่กันนะคะใครยังไม่ได้บ้างเอ่ยของคู่กันได้หรือยังคะได้แล้วเอามาทวนสิคะกระเป๋าคู่กับ หนังสือ โรงเรียนคู่กับ นักเรียนนะคะต่อไปค่ะ โต๊ะคู่กับ เก้าอี้ ช้อนคู่กับ ส้อมได้แล้วใช่ไหมคะฉะนั้นคุณครูก็มีเพลงสนุกสนุกมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ นะคะนักเรียนร้องได้หรือเปล่าไม่ทราบนะคะ เพลงสนุกสนุกมาฝากนักเรียนเพลงนั้นชื่อว่าเพลง คะเพลงอะไรดีนะ เพลงอะไรดีนะเรียนรู้คู่ของฉันกันดีกว่านะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ คะเรียนรู้คู่ของฉันนะคะเรียนรู้คู่ของฉันมีอะไรนะ เอานักเรียนอ่านพร้อมกันค่ะ เรียนรู้ เรียนรู้ คู่ของฉัน คู่ของฉันมีอะไรบ้างนะคะอ่าเป็นเพลงค่ะเป็นเพลงเก่าๆนะคะคุณครูจำได้แต่คุณครูจำเนื้อได้ไม่หมดนะคะถ้าหากว่าคุณครูท่านใดคิดว่าคุณครูการนั้นสอนเพลงนี้ผิดก็ต้องอภัยไว้ด้วยนะคะเป็นเพลงที่เก่ามากเลยนะคะเป็นเพลงจับคู่นะคะ มี มีเนื้อเพลงว่าอ่านพร้อมกันเลยนะคะ อันนี้คืออะไรคะคืออะไรคะ อะไรเอ่ยอะไรคะนกนกทำยังไงคะนกลองทำท่าบินสิคะทำท่าบิน บินทำท่าไงกลางปีกบินนกนกบินไปที่ไหนคะ บินไปที่ไหนเอ่ย ไปบนฟ้าฉะนั้นมีคำว่านกคู่กับฟ้า นกคู่กับฟ้า นักเรียนทำท่านกก็เอายืนขึ้นพร้อมกันเลย ทำท่าค่ะอ่าดูภาพดูภาพอ่านักเรียนยืนขึ้นค่ะยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น ยืนขึ้นครับนกคู่กับฟ้านักเรียนทำท่าบินค่ะบินบินอ่าแล้วพร้อมกันนกคู่กับฟ้า นกคู่กับฟ้าบินค่ะทำท่านกทำท่าบินบินนกคู่กับฟ้านะคะฟ้าไงฮะบินบินนกคู่กับฟ้าชี้มือไปที่ฟ้า นะคะบินแล้วชี้มือไปที่ฟ้านกคู่กับฟ้า ต่อไปค่ะอ่ะดูสไลด์ต่อไปทำท่าไว้นะ อันนี้อะไรคะ กุ้ง กุ้งหอยปูปลาคู่กับทะเล ไม่เล่นแล้วครับไม่เล่นครับกุ้งหอยปูปลาคู่กับทะเลเอาทำท่าตามคุณครูดีกว่ากุ้งทำยังไงคะเอาทำท่าตามคุณครูก่อนเลยเดี๋ยวจะได้ร้องเพลงกันกุ้ง เอากุ้งทำมืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้ อ่ะพร้อมกันค่ะเอานิ้วมือนิ้วมือ เห็นไหมคะกุ้งเวลามันอยู่ในน้ำมันจะมีปลีใช่ไหมคะทำงี้ทำมืออย่างนี้กุ้งกุ้งกุ้ง หอยหอยทำท่าอย่างนี้หอยประกบกัน หอย เห็นไหมคะ ปูปูมีขาทำอย่างนี้ปูเดินปู ปลาปลาทำอย่างนี้ปลาว่ายไปว่าย ว่ายปลา คะปลา คะเอาลองทำท่าใหม่กุ้งกุ้ง กุ้งกุ้ง หอย หอย ปูปูปูทำไงคะปูเดินปูเดิน ปลา กุ้งหอยปูปลาคู่กับทะเลนะอ่ะดูต่อไปค่ะจระเข้อ่ะดูภาพต่อไปนะคะนะ กุ้งหอยปูปลาคู่กับทะเลต่อไปค่ะ อะไรตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรคะตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ จระเข้ จระเข้คู่กับแม่น้ำ อ่าทำท่าค่ะทำท่าจระเข้จระเข้อ้าปากเอามือทำอย่างนี้เลย เอาจระเข้มันจะงับนะใครไม่ตั้งใจเรียนเอาทำมือค่ะ ไปทางทำท่าประกอบเองก็ได้นะคะเอาจระเข้ทำมือทำมือทำมือ เอาทำมือจระเข้อ้าปากทำมืออย่างนี้จระเข้ จระเข้ทำมืออย่างนี้นะคะจระเข้นะคะคู่กับแม่น้ำนะคะส่วนตัวฉันคู่กับอะไรชี้ไปที่เราตัวฉันคู่กับอะไรชี้ที่เรานะคะได้ยังคะอ้าวยืนพร้อมกันยืนพร้อมกันเลยนะคะคุณจะร้องพร้อมกันนะคะ คะ อ้าว จระเข้คู่กับแม่น้ำซ้ำนะคะต่อไปค่ะ แล้วตัวฉันคู่กับใครนะคะทำท่าได้ไหมคะเอาได้ยืนทำท่าค่ะหนึ่งสองสาม นกคู่กับฟ้านักเรียนเต้นค่ะ หนึ่งสองสามนกคู่กับฟ้ากุ้งหอยปูปลาคู่กับทะเล ทำท่าค่ะหนึ่งสองสาม นกคู่กับฟ้ากุ้งหอยปูปลาคู่กับทะเล จระเข้คู่กับแม่น้ำจระเข้คู่กับแม่น้ำจระเข้ทำไงคะจระเข้จระเข้มันจะกัดแล้วทำท่าอย่างนี้ค่ะ ทำท่าค่ะไม่กระโดดเล่นครับจระเข้คู่กับแม่น้ำจระเข้คู่กับแม่น้ำนะคะต่อไปชี้ตัวเองค่ะ แล้วตัวฉันคู่กับใคร นกคู่กับฟ้ากุ้งหอยปูปลาคู่กับทะเลจระเข้คู่กับแม่น้ำจระเข้คู่กับแม่น้ำแล้วตัวฉันนั้นคู่กับใครอ่ะปรบมือตัวเองค่ะ ปรบมือตัวเองค่ะนะคะเป็นเพลงค่ะเป็นเพลง จับคู่นั่นเองนะคะเป็นเพลงจับคู่นะคะนั่งที่ค่ะนักเรียนค่ะนั่งที่ค่ะ นั่งที่นะคะเอามาร้องพร้อมกันครูสอนท่าทางประกอบการเต้นไปแล้วเอาไว้ชั่วโมงต่อไปค่อยเรียนเหลือเวลาอีกห้านาทีนะคะเอามาร้องเพลงพร้อมกันหนึ่งสองสาม เอาร้องพร้อมกันค่ะ นกคู่กับฟ้าร้องพร้อมกันค่ะนกคู่กับฟ้า กุ้งหอยปูปลาคู่กับทะเลร้องสิคะกุ้งหอยปูปลาคู่กับทะเล จระเข้คู่กับแม่น้ำจระเข้คู่กับแม่น้ำแล้วตัวฉันคู่กับใคร คะแล้วตัวฉันคู่กับใครเอาได้แล้วนะคะนั่งที่ค่ะนั่งที่ค่ะนั่งที่ค่ะค่ะฉะนั้นเดี๋ยวเรามี กิจกรรมให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ค่ะเอามาดูค่ะ นักเรียนคะ เอาอ่านพร้อมกันนะคะห้านาทีสุดท้ายเลือกจับคู่พยัญชนะไทยที่เขียนคล้ายกันเดี๋ยวมาดูสิคะนักเรียนจะจับคู่ได้ไหม คะนักเรียนนั่งที่ได้แล้วครับ นักเรียนคะ ตอนนี้หนึ่งตั้งใจเรียนคุณครูมีเกมสนุกสนุกให้นักเรียนเล่นแล้วนักเรียนก็ทำไมคะ ก็นั่งเรียนแล้วนะคะ อ่านพร้อมกันค่ะเลือกจับคู่ พยัญชนะไทย ที่เขียนคล้ายกัน พยัญชนะไทยที่เขียนคล้ายกันมีอะไรบ้างนะ นะคะเอามาดูค่ะทบทวนพยัญชนะไทยกันตัวที่หนึ่งอะไรคะ ขอเสียงดังๆค่ะ กอไก่ตัวที่ตัวต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะ ขอเสียงค่ะไม่งั้นไม่ได้ทานข้าวกลางวันนะอะไรคะขอไข่ตัวต่อไปตัวอะไรคะ อะไรเอ่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวอะไรคะถอถุงต่อไปค่ะ พอสำเภาตัวต่อไป เอาเรามาเลือกตัวไหนที่มันเขียนคล้ายกันบ้าง ตัวไหนคะ ตัวไหนคล้ายกันบ้าง เอาตัวไหนไม่คล้ายตัวไหนไม่คล้ายบ้าง กอไก่คล้ายกับตัวอะไรคะ ถอถุงคล้ายกับตัว พอสำเภาตัวไหนไม่คล้ายกันคะตัวนี้ขอไข่คล้ายกันไหมคะไม่คล้ายเลยตัวไหนอีกครับตัวไหนครับ เอาดูสิครับตัวไหนครับ ขอเสียงนักเรียนหญิงค่ะตัวไหนไม่คล้ายกัน คอควายไม่เหมือนกันตัวที่คล้ายกันคือตัว กอไก่และตัว ถอถุงตัว พอสำเภาคล้ายกันกอไก่ถอถุงม้วนหัวเข้าหาตัวพอสำเภาม้วนหัวออก อะไรคะข้อ ตัวอย่างที่หนึ่งไปแล้วเอามาดูตัวอย่างที่สองบ้างตัวไหนที่คล้ายกันบ้างตัวนี้ตัวอะไรคะ ออกเสียงพร้อมกันค่ะนอหนู ต่อไปค่ะ ออกเสียงครับ ตัวอะไรคะ บอใบไม้ ตัวอะไรคะ ปอปลาตัวต่อไปค่ะ สอสาลา สอฤาษีตัวไหนที่เขียนคล้ายกัน ตัวไหนไม่คล้ายเอาตัวไหนไม่คล้ายก่อนตัวไหนที่นักเรียนคิดว่าไม่คล้ายกันเลย นอหนู ม้วนมีหางมีม้วนหางด้วยตัวนอหนูไม่ใช่ไม่คล้ายตัวไหนอีก สอตัวไหนไม่ไม่คล้ายกับเพื่อนเลย สอสาลาไม่คล้ายกันฉะนั้นตัวที่เขียนคล้ายกันคือตัว บอใบไม้ ปอปลาและตัว สอฤาษี อ้าวมาดูอีกหนึ่งสไลด์อีกสไลด์หนึ่งนะคะเอาเก่งมากเลย อ้าวทบทวนพยัญชนะตัวที่หนึ่ง ยอยักษ์ตัวต่อไปค่ะ หอพึ่งตัวต่อไป ตัวอะไรคะรอเรือ ตัวต่อไป หอหีบตัวต่อไปฝอฝาเอ๊ะตัวไหนนะเขียนไม่คล้ายกันเลย มีไหมคะ ไม่คล้ายกันก็คือตัว ตัวที่คล้ายกันคือตัวอะไรคะ หอพึ่งกับตัว ฝอฝาไม่คล้ายกันคือตัว ยอยักษ์ไม่เขียนไม่เหมือนเพื่อนเลยรอเรือและตัว หอหีบนะคะตัวที่เขียนคล้ายกันก็มีตัว หอพึ่งหางสั้น คะฝอฝา หางเป็นไงคะ หางยาว คะหางยาวนะคะฉะนั้นคุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะคะวันนี้เราเรียนรู้ในเรื่องของ คู่ของใครคะนักเรียนได้รับความรู้อะไรบ้างคะวันนี้จากที่นักเรียนเรียนมาหนึ่งชั่วโมงหนึ่งได้ความรู้อะไรคะ ตอบไม่ได้ไม่ได้ไปทานข้าวนะหนึ่ง ทบทวนพยัญชนะไทยพยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัวคะ สี่สิบสี่ตัว คะแล้วก็มีการเรียนรู้ในเรื่องของเตรียมความพร้อมการจับคู่ สิ่งที่คู่กันและนักเรียนเลือกตัวพยัญชนะที่มีการเขียนคล้ายกันค่ะวันนี้กลับบ้านไปทบเรียนทวนเรียนรู้ในเรื่องราวของพยัญชนะไทยนะคะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ